ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับอูรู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 อันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การออกเหล้าครับผมเป็นประสบการณ์ที่อาจจะเลวร้ายที่สุดในชีวิตผมก็ได้เรื่องมันเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนมาญี่ปุ่นนี่ทางโรงเรียนเขาจะให้แบบนักเรียนนักศึกษานะครับผมออกเหล้าก่อนนะครับเพราะว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นแอลกอฮอล์มันหาซื้อได้ง่ายและเขากลัวว่าเราจะติดแอลกอฮอล์ไงหาซื้อได้ง่ายขนาดไหนคือแบบมันมีอยู่ทุกแบบนะครับแอลกอฮอล์ขนาดโคลานะมีแอลกอฮอล์ สามเปอร์เซ็นต์ นมเปรี้ยวมีแอลกอฮอล์ สามเปอร์เซ็นต์ เบียร์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมน้ำผลไม้อยู่ที่นี่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม โหนอกเรื่องกันไปไกลแล้วการออกเหล้านี่คือการสาบานว่าเราจะไม่กินเหล้านะครับแล้วก็เราต้องกินน้ำยาเอ้ยเราต้องกินน้ำสาบานไอ้น้ำสาบานนี่คือตัวสำคัญเลยจริงๆน้ำสาบานนี่ทำมาจากรากไม้ฝนครับผมเป็นรากไม้เป็นยาไม้โบราณนะเขาเอามาฝนแล้วก็ผสมกับน้ำผมรู้ได้ไงหรอครับเพราะว่าครูที่โรงเรียนเขาเอามาให้ผมฝนเพราะว่าตอนนั้นมันมีการออกเหล้าไงครูเอามาให้ฝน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 ขนาดตอนฝนเรารู้สึกเลยว่ามันแสบจมูกมากเลยนะมันออกร้อนเลยนะจมูกนี่ตอนผมฝนนั้นผมคิดแค่ว่าพวกออกเหล้ารอบนี้คือชิบหายไว้วอดแน่เพราะว่าผมฝนแบบนี่มึงชิบหายแน่มึงชิบหายแน่แบบนี้เลยนะผมแบบอยากให้แบบทุกคนทรมานครับตอนนั้นแบบอยากแกล้งครับเพราะว่าเพื่อนผมมันออกเหล้าฝนแบบอืมได้โคตรเยอะเลยประมาณเท่านี้นะครับผมถ้าเป็นขวดแก้วก็ประมาณนี้ครับขีดหนึ่งผสมได้หลายทางแล้วนะแล้วไม่ได้ฝนแค่คนเดียวฝนช่วยกันพอถึงวันออกเหล้าเพื่อนเขาก็จะเอารายชื่อมาติดไว้ วันนั้นคือเป็นวันที่ผม happy มากเลยนะคือผมจะได้เห็นเพื่อนผมทรมานแล้ววันนั้นเหมือนมีอะไรก็ไม่รู้มาสะกิดไปดูรายชื่อก่อนดีกว่าเออเป็นทักท้วงให้ดูรายชื่อผมก็เดินไปเว้ยดูรายชื่อคนแรกเลยครับ มันเป็นรายชื่อผมครับทุกคนนี่มึงชิบหายแน่มึง ตอนนั้นรู้สึกว่าโอ้โหกูทำอะไรลงไปวะฝนแม่งซะอย่างเยอะเลยเออแล้วเขาก็เรียกไปรวมตัวนิมนต์พระอาจารย์มาครับให้เข้าแถวครับแถวละสี่ห้าคนพระอาจารย์ก็แจกกระดาษกับดินสอเป็นใบสาบานครับมันก็เป็นใบสาบานเนาะถ้าทำไม่ได้ถ้าแบบผิดสัญญาก็แบบทำให้ชีวิตเราแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆนะครับก็จะมีให้เขียนชื่อผมนี่เป็นคนที่ไม่อยากออกเหล้าอยู่แล้วเพราะว่าผมรู้ว่ายังไงตัวเองก็ต้องกินไงผมก็เลยเขียนชื่อคนอื่นลงไปเว้ยนามสกุลคนอื่นแล้ววันเดือนปีเกิดก็ต้องเขียนเป็นคนอื่นไว้นะไม่เขียนเป็นชื่อตัวเองนะแอบหัวใสอยู่นิดนึงแล้วรู้ไหมว่าในใบสาบานมันสามารถยกเว้นได้ด้วยนะจริงๆมันยกเว้นได้ด้วยผมนี่งงเลยเอ้าสาบานมียกเว้นได้ด้วยก็คือแบบว่าในระหว่างฝึกงานที่ญี่ปุ่นสามปีข้าพเจ้าจะงดเหล้าและสิ่งเสพติดและการพนันยกเว้นอ่าบางคนก็ยกเว้นบุหรี่เพราะว่าบางคนเขาอยากออกแค่เหล้านะครับเขาไม่อยากเขาไม่อยากเลิกบุหรี่อะไรประมาณนี้นะแต่เพื่อนผมไม่แม่งไอ้เหี้ยนี่กวนตีนมากครับในระหว่างฝึกงานสามปีข้าพเจ้าของดเหล้าสิ่งเสพติดและการพนันยกเว้นวันเกิดวันเสาร์อาทิตย์ คือแม่งมันท่องไม่ออกเลยนะวันเสาร์อาทิตย์นี่เสาร์อาทิตย์ไม่ออกครับแต่จันทร์ถึงศุกร์ผมออกแล้วก็ส่งให้พระอาจารย์พระอาจารย์ก็บอกว่าไม่ได้ต้องต้องไปลบทิ้งเออแล้วพระอาจารย์ก็แจกแก้วมาแก้วเท่าแก้วอเมซอนเลย ก็ตักน้ำใส่ตักน้ำใส่ให้เต็มให้เต็มแก้วนั้นเลยแล้วพระอาจารย์ก็ทำพิธีครับผมพอทำพิธีเสร็จพระอาจารย์ก็เล่าสรรพคุณให้ฟังยาตัวนี้จะขับสารพิษออกจากร่างกายผลข้างเคียงก็มีเพราะมันเป็นยาแรงผลข้างเคียงก็คืออาเจียนปวดหัวท้องเสียบางคนก็ไม่เป็นอะไรประมาณนี้แต่มีแค่นี้แล้วพระอาจารย์ก็ให้ดื่มครับปุ๊บกินจนหมดเลยนะแต่ละคนแต่ละคนผมก็กินจนหมดผมน่ะขี้โกงนิดนึงผมก็กินจนจะหมดแล้วเหลือนิดนึงผมไม่อื่นนะผมก็อมไว้เต็มปากแล้วก็รีบวิ่งไปห้องน้ำเว้ยไปวิ่งไปอ้วกแล้วก็จกคอตัวเองให้มันอ้วกไม่อยากให้มันตกถึงท้องครับไม่อยากกินน้ำสาบานเออในความคิดนะก็มานั่งเข้าแถวพระอาจารย์ก็บอกว่ายาจะออกฤทธิ์หลังสิบห้านาทีนะหลังจากสิบห้านาทีแล้วใครไม่ถ้าใครไม่เป็นอะไรแสดงว่าร่างกายเราแข็งแรงเออผมก็นั่งผมรู้แล้วแหละว่าตัวเองไม่เป็นอะไรหรอกแค่นี้เอาไม่อยู่หรอกเออผมก็นั่งครับเล่นเกมเล่นเล่นเกมโทรศัพท์ผ่านไปสิบห้านาทีครับไม่เป็นไรครับผมก็เลยขึ้นไปนอนบนห้องครับมันไม่ได้เรียนด้วยวันนั้นแบบอยากพักผ่อนน่ะก็เลยขึ้นไปพอขึ้นถึงห้องนะรู้สึกแบบคอแห้งมากครับโอ้โหผมนี่รีบกินน้ำไปเลยกินน้ำไปประมาณขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรน่ะครึ่งขวดครับแล้วพอหัวตกถึงหมอนนะรู้สึกเหมือนปวดหัวขึ้นมาครับปวดขึ้นมาปุ๊บแล้วมาเลยครับอาการเริ่มมาเลยครับตาเริ่มพร่าเริ่มอะไรเริ่มมีอาการแบบอยากจะอ้วกแล้วครับผมรีบวิ่งลงมาเข้าห้องน้ำเลยพอถึงห้องน้ำครับเรียบร้อยเลยครับผมอ้วกออกตอนนั้นคืออ้วกออกเป็นเศษเป็นยังเป็นเศษของแบบรากไม้ที่เราฝนอยู่เลยนะโอ้โหโคตรเยอะตั้งแต่สามโมงจนถึงประมาณเที่ยงนี่คือตลอดเลยครับออกมากินน้ำน้ำเข้าไปอ้วกอ้วกแล้วตอนนั้นคืออ้วกจนไม่มีอะไรจนรู้สึกเหมือนมีคนมาบิดท้องเรานะครับนี่มึงชิบหายแน่มึงแต่ละครั้งอ้วกมีน้ำตาไหลออกมาแค่นี้เอาไม่อยู่หรอกเอ๊ะน้ำตาไหลยังไม่พอแบบเจ็บท้องมากทีนี้จนผมเหนื่อยครับนอนพิงแบบนี้เลยนอนในห้องน้ำครับผมมันออกมาไม่ได้มันเหนื่อยมากไงมันเพลียร่างกายเราไม่ไหวแล้วตอนนั้นคิดได้ว่าโอ้โหกูจะไปต่างประเทศกูต้องทรมานขนาดนี้เลยเหรอพอประมาณสักเที่ยงกว่าครับหิวข้าวครับตอนนั้นคิดว่าตัวเองแบบรู้สึกดีขึ้นแล้วนะอยากกินอะไรที่มันร้อนๆแล้วก็ให้มันรู้สึกแบบโล่งนะครับไปนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ครับผมพิเศษตีนนี่ผมนี่เป็นคนชอบรสจัดอยู่แล้วนะคือก๋วยเตี๋ยวไก่มาปุ๊บผมก็ปรุงเลยครับช้อนพริกน้ำปลาแล้วก็น้ำส้มสายชูผมแบบโอ้โหคิดว่ารสจัดจ้านนะครับพอมาถึงชิมดูครับเชื่อไหมว่าตอนนั้นลิ้นไม่รับรสชาติอะไรเลยเหมือนรู้สึกเหมือนกินน้ำร้อนเปล่าๆแต่กินเป็นกลิ่นก๋วยเตี๋ยวไก่เข้าใจลงไหมคือซดไปกินน้ำเปล่าแต่กินก๋วยเตี๋ยวไก่รสชาติเผ็ดไม่มีเลยนะเปรี้ยวเค็มไม่มีเลยแล้วทีนี้พอกินเสร็จครับอาการมาเหมือนเดิมครับแน่นฟุบแน่นครั้งเดียวเลยฟุบออกมาจะเหมือนจะออกละผมรีบวิ่งเข้าไปห้องน้ำเปิดประตูเข้าไปฟุบพอผมเห็นร่างกายผมแล้วว่าไม่ไหวกินอะไรไม่ได้ไอ้ที่ผมว่าจะทำให้มันแบบทรมานนี่กลายเป็นผมเองนะผมเลยให้มันแบกขึ้นไปไว้บนหอพักผมก็ขึ้นไปนอนครับแล้วก็สลบบ่ายกลัวๆตื่นขึ้นมาอีกทีทุ่มหนึ่งนะครับตื่นขึ้นมาทุ่มหนึ่งคือยังมีอาการปวดหัวนิดนึงผมก็เลยลองกินน้ำดูผ่านไปสิบนาทีก็ไม่ขึ้นใส่แสดงว่าตัวเองกินข้าวได้แล้วก็ลงมาครับไปเซเว่นเลยจัดมาของกินเต็มที่ครับและนี่คือประสบการณ์ที่ผมบอกเล่ามาเว้ยเพื่อนโอ้โหตอนอ้วกนี่ทรมานมากเลยนะเพื่อนบางคนของผมคือไม่เป็นไรก็มีนะแต่บางคนถึงกับแบบสามวันครับคือสามวันที่ท้องเสียแล้วก็ปวดหัวแล้วก็อ้วกเป็นแบบนี้เลยผมคิดว่า มันแล้วแต่คนเพราะว่าร่างกายของเรารับสารอะไรไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะร่างกายแข็งแรงอยู่แล้ว และที่สำคัญเลยเพื่อนๆก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีประสบการณ์ดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับผม วันนี้ก็บ๊ายบาย จุ๊บ